มียี่สิบเซตนะคะ
โอเค
โซโล่เลย
เว้ย
ยี่สิบห้า L พี่มุกจ๋า อันนี้เป็นเดทยาวแบบแฟชั่นคาเฟ่แล้วค่ะ เดทยาวแบบสไตล์เกาหลีแฟชั่นคาเฟ่ละนะคะ จะมีความใส่เที่ยว มีความแฟชั่น มีสีสัน มีดงมีดอกนะแม่นะ เพิ่มขึ้นมาจากเดทตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้จะเป็นสไตล์แบบว่าทำงานคุณหนูทางการ
อันนี้จะ บางกว่า summer กว่า
อันนี้ summer กว่า ตัวนี้ summer กว่า ขอรหัส blazer อีกครั้งได้ไหม blazer หมดยังแพรเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องบอกรหัสให้นะคะพี่เอากลับมาตัวเดทตัวนี้แป๊บหนึ่ง เดทตัวนี้ส่งเท่าไหร่
Dress
L ศูนย์หนึ่ง
L ศูนย์หนึ่งอ่าสามสิบตัว A สามเอ็ดค่ะ
โอ้ย
blazer สูทนะคะ A สามสิบเอ็ดนะลูกค้าสามสิบตัวราคาเท่าไหร่นะตัวร้อยสามสิบ
เอ่อ ราคาสามพันเก้าร้อยบาท
สามพันเก้าร้อยอ่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่
สองพันเก้า
ตัวนี้สามพันหกค่ะ
สามพันหกหารสามสิบอันนี้ร้อยยี่สิบเท่าเมื่อกี้จ้ะ
เออเท่ากัน แม่ รุ่นนี้เท่ากัน รุ่นนี้เท่ากันกับรุ่นเมื่อกี้ แต่จะมีความแฟชั่น summer มากกว่ารุ่นเมื่อกี้นะคะใครอยากได้แนวเนี่ยเน้นใส่เที่ยวเลยยาวล้วนนะคะ แขนตุ๊กตาแต่งมุกลูกคุณหนู คาเฟ่หวานเจี๊ยบแม่ ตัวนี้หวานเจี๊ยบเลยนะร้อยยี่สิบส่งนะร้อยยี่สิบเซตละสามสิบชุดเหมือนกัน สามพันหกร้อย บาท เดี๋ยวขึ้นรหัสให้เลย เดี๋ยวขึ้นรหัสให้เลยค่ะ เนื้อผ้าคือเหมือนงานงานขึ้นห้าง เนื้อผ้าเหมือนงานขึ้นห้างแม่ สวย ผ้า mermaid ผ้าเงา งานมุ้งนะคะ งาน see-through งานมีปนชีฟองบ้างนะตัวนี้
A สองศูนย์นะคะพี่
รหัส ซี เอฟ เอ สองศูนย์ ค่ะ
น่ารักมาก
รหัส ซี เอฟ เอ สองศูนย์
สวยมาก
เสื้อแฟชั่นเดี๋ยวน้องวนให้นะคะพี่ เสื้อแฟชั่นเดี๋ยวน้องวนให้นะคะ ถ้าชอบสไตล์งานใส่ทำงาน แม่ไปรหัสเมื่อกี้เลยก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าชอบสไตล์แฟชั่นแบบเดทแฟชั่น summer สีสันดี ดอกสวยเนี่ยเนื้อ cotton ตัวยาวล้วน
ตัวยาว
สวย ตัวนี้สวยมาก
นะ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันทั้งร้านอย่างเงี้ยลูกค้านะคะ แม่กระถบมาเอาเดทรุ่นนี้เลย สามพันหกร้อย บาทค่ะ รหัส ซี เอฟ เอ สองศูนย์ ค่ะลูกค้า อุ้ยสวย
สวยมาก
แม่เห็นปะ มันมีความแบบแฟชั่นคาเฟ
ใช่
แฟชั่นคาเฟ่เนี่ยแฟชั่นใส่เที่ยว
ข้างหลังไอ้นี่นะโชว์
ออกงานได้เลยนะ แม่นาคเมียนาค feel แฟนนาค เนี่ยคือโอ้โห แม่ ออก shop อะออกแบรนด์ก็มีตัวละชุดละพันสองเก้าสิบนะ
มีแบรนด์ด้วย นะ
S O S O S อะไรอย่างเงี้ยเออมีแบรนด์ออกด้วยนะ ผ้า cotton ผ้าสวยผ้า summer ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้จะไม่ปนผ้าทวิตเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ปนทวิตไม่ปนไหมพรมหนาเลยค่ะ
นี่เลย
รุ่นเนี้ยจะเป็นเดทเนื้อ cotton เนื้อเนื้อเนื้อบางหมดเลยเนื้อ summer
เนื้อบางใช
ลูกค้า
่
นะคะ
วินี่น่ารัก
อู้สวยค่ะ แม่เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ
นี่
ดูงานต่อนะ ส่งตัวละร้อยยี่สิบบาท ขายสองยี่สองห้า ราคาแบบไม่ต้องเสียเวลาซักซ่อมไม่มีทุนเพิ่ม รีดอย่างเดียว ยิงป้าย ร้านของตัวเอง ยิงป้าย shop ของตัวเอง ลูกค้านะคะ เป็นมือสองคัดเกรด แฟชั่นเวียดนาม ได้เลยนะลูกค้าไปเปิดร้านได้เลยค่ะแม่ โอ้ยสวย บางตัวใหม่ป้ายห้อยมาอยู่แล้วอะ
อุ้ยอันนี้เลิศ
เนี่ย ฉ่ำมาก ตัวยาวล้วนนะคะ
เพื่อ
ตัวยาวแม่จะทำราคาได้เยอะกว่า
จร
รุ่นสั้นนะคะลูกค้า
ิง ใช่
ทำราคาได้ดี
อุ้ยอันนี้อะไร
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ส่วนพึ่งเขาใหญ่
โอ้ ลัดลีอยู่ในทุ่งดอกไม้
เอาสิ
เนี่ย ลูกค้าแบบนี้เลย สามพันหกร้อย นะคะ
อุ้ยอันนี้สวย
รหัส ซี เอฟ เอ สองศูนย์จ้ะแม่ เดทรุ่นนี้ แฟชั่น summer สวย คาเฟ
เอาเลย
่ ใส่เที่ยวทะเล ใส่เที่ยวหน้าร้อนตอนนี้เลย
นี่
อุ้ยตัวพี่ฟ้าสวยมาก สวยมาก
ว้า ว
เนี่ย
เลิศมาก เลิศมาก อุ้ยน่ารักอะคาเฟ่ คาเฟ่เด้อ คาเฟ่สุดๆเลย นะคะ หวานมากแม่ อันนี้คือ <laughs> ไม่ต้องแบบ ไอ้นี่นะ พร้อมขายเลยลูกค้ารีดไอ้น้ำจบ
ใช่ อันนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่เซตนะ ยี่สิบ เซต แม่มีอยู่แค่หกร้อยตัวนะคะ
หกร้อย
งานหัวนะแม่ ใครอยากเหมาเหมาเลยนะคะ มีแค่หกเข้ามาแค่หกร้อยตัวนะ งานคัดพิเศษลูกค้า สั่งโรงงานคัดพิเศษเลย สวยทุกชิ้นทุกตัวทุกชุดนะคะ แบ่งซอยให้ เซตละสามสิบตัว สามพันหกร้อย บาทลูกค้านะคะเอาเท่าไหร่นะยี่สิบเซตก็คือแค่หกร้อยตัวนะแม่นะ มีแค่หกร้อ่ยตัวเลย
ใช
ใครจะเอาเอาให้ทันนะคะ วันนี้ดูแล้วอยากได้เดทแบบงานหัวจึง ไม่ปนแก่ ตัวเนี้ยไม่ติดไม่ติดสไตล์แบบลำลองทำงานเลยนะ คือสวยทุกชุดแม่ ใส่เที่ยวเลยอะแฟชั่นใส่เที่ยวเลยนะคะ สวยตะโกนมาก
ชื่น
ลูกค้าต้องเอาแล้วจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว นี่ โอ้โห สวยมาก นะคะสวยมากแม่ มีมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ เซตแม่ ยี่สิบ เซต ยี่สิบ เซต
อุ๊ย เอ ยี่สิบเท่ากับห้าค่ะ
นะ พี่มุกดาเหรอ
พี่มุกดาค่ะ
พี่มุกจัดไปห้าเซตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ขายยาวๆเลยนะ เอาให้พอนะแม่นะ น่าจะเจอกันอีกทีประมาณ สองตู้อีกสองตู้อ่ะ อีกสองตู้ถึงจะได้มาเพิ่มนะคะ แม่อยากเก็บไว้เก็บได้เลยนะแม่นะ สวยค่ะตัวเนี้ยใหม่ป้ายห้อยก็เยอะนะคะคละทรงด้วยอุ้ยอุ้ยแม่สวยมากเลยอ่ะ
นี่อุ้ยนี่เวอร์มาก
งานมันแบบติ่งติ่งติ่งตังตังติ้งมาก แต่ถ้าชอบติ่งติ่งที่สุดนะ ตัวสั้นอ่ะ ตัวสั้นจะมีความแบบโตอินสุด่
ใช
เอ่อตัวสั้นจะมีความโตอินสุดลูกค้า แล้วก็รุ่นนี้ที่เป็นแบบว่า
อุ้ยอันนี้เวอร์
ขยับขึ้นมาคาเฟ่แบบยาว ยังไม่หมดพี่มุก เดทเดี๋ยวมีเดทชีฟองอีกตัวหนึ่งนะคะ มีเดทชีฟองอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะมีความไปทางเนื้อ cotton หน่อย
ใช่
เนื้อ cotton เนื้อ poly ค่ะพี่ เดี๋ยวมีชีฟองนะคะ มีเดทชีฟองอีกรุ่นหนึ่งนะ สวยไหมแม่ งานถุงเขียววันนี้ตั้งแต่รายการแรกยันรายการเดทตอนนี้คือสวยทุกชุด ใหม่ตะโกนกรี๊ดแตกสนั่นหวั่นไหวแม่เอ๋ย
ฟึ่ง
ส่งร้อยยี่สิบนะคะ ตัวละร้อยยี่สิบแบ่งเซตสามสิบตัวให้ ในราคา สามพันหกร้อย นะแม่
ใช่ค่ะ
สามพันหกร้อยนะ ตอนนี้เหลือ สิบห้าเซต
เหลือเท่าไหร่สิบห้า
สิบห้าเซต นะคะแม่ ได้อีกนะ ใครดูแล้วตามมา F ย้อนหลังได้เลยนะคะ พี่จ๋าสวยทุกเซตแน่นอน น้องเฉลี่ยงานให้แบบให้พี่ๆได้งานสีสันนะคะ สวยๆ พร้อมๆกันทุกเซตแน่นอนแม่ดูดีโคตรสวยอ่ะ รอดูชีฟองจัดไปแม่ รอดูชีฟองจัดไปค่ะ
ชีฟองได้เลย
เดี๋ยวชีฟองตองหนึ่งไล่ไปนะคะ ไล่ layer ความสวยตะการตาให้อยู่นะแม่นะ เบอร์เนี้ยว่าสวยแล้วนะ เดี๋ยวดูชีฟองอีก ชีฟองก็สวยโอ้โหนี่ดูผ้าสวยแม่
ฟองต้องเลิศแน่ๆเลย
ผ้าโคตรใหม่นะแพนด้าโรงงานแพนด้านะ
อุ๊ยเลิศอ่ะ
คัดงานไม่เคยแบบให้ผิดหวังเลย คัดงานสวยกรี๊ดตะโกนตลอดลูกค้า
สวยจึ้ง
เนาะ
สวยตาแตก
สวยกรี๊ดเลยอ่ะ ลูกค้าจ๋าขึ้นราวขึ้นขึ้น
อืม นี่ อุ้ยอันนี้สวย
ขึ้น ไม้ข้างหลังอ่ะ โอ้ยวิพาดูข้างหลังดิ
อุ้ย
แม่ดูดิ สวยไหม
เอิม
แฟชั่นแบบสองห้าสองเก้าทั้งร้าน ทั้งเดทรุ่นเมื่อกี้เนาะสไตล์แบบทำงานแล้วก็อันนี้จะมีความ summer ขึ้นนะคะ
อันนี้สายเดี่ยว
summer มากขึ้นสวยกรี๊ด
นี่เล
นะคะ feel นี้เลย
ย
หัวเน้นๆน่ะ
วางไว้นี่ก่อนนะ
หัวเน้นๆแม่ หัวเน้นๆเลยนะคะไอตัว blazer เราบอกรหัสลูกค้าไปแล้วเนาะโซเอาไปยังไม่รู้
ยังค่ะพี่ A
นะคะพี่นัทชนิดหรือเปล่าหรือว่าพี่อะไรนะอ่านชื่อเฟซไม่ทันเมื่อกี้นี้ตัว blazer นะคะแม่ ว่างอีกหนึ่งเซตนะ รหัส เอ สามหนึ่ง
สวย
นะคะตัว blazer สามพันเก้าร้อย บาท blazer เซตสามสิบตัว สามพันเก้าร้อย นะคะเหลืออีกหนึ่งเซตนะแม่นะใครจะเอา blazer ตัวสวยๆนะคะ โอ้ใส่เยอะๆอ่ะ เอาเลยเหลืออีกหนึ่งเซตสุดท้ายสามพันเก้าร้อย
ใคร
นะคะอุ้ยสวยค่ะ
อุ้ยเลิศมาก
แม่ เดี๋ยวหนูแบ่งเซตให้สามสิบชุดแบบสวยปัง นะคะอันนี้คือแบบเปิดจากกระสอบที่ได้มาจากโรงงานเลยนะงานคัดหัวในกระสอบนะแม่
ใช่จ้ะ
นะคะงานคัดหัวแบบยก
อู
หนูยก้มาได้แค่หกร้อยตัวเองเหมาเข้ามาได้แค่นี้ นะคะหกร้อยตัวอู้แม่ดูดิสวยมาก
อุ้ยอันนี้เลิศอะ
ราคาพี่ๆไปต่อได้ ไม่ต้องคัดทิ้งแล้วไม่มีทุนเพิ่มแล้วอันนี้คือทุนแบบเน็ตให้เลยตัวละร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ นะอาจจะมีบวกค่าส่งนิดหน่อยแม่
ใช่
แต่แม่ไปได้ถึงสองร้อยห้าสิบนะเดทยาวๆแบบเนี้ย นะคะ เออ
นี่ สวยมาก
ลดลดนะลดลดนะลูกค้า อีกนิดนึงขอโชว์บาลาอีกนิดนึง
นี
ใครจะเอารหัสตัวนี้นะคะพิมพ์เอสองศูนย์
่ สวยมาก
มาได้เลย งานยกก้อนพี่หมูอ้วนเดี๋ยวรอเป็นช่วงบ่ายนะพี่หมูอ้วนรอติดตามช่วงบ่ายเดี๋ยวมีเปิดงานโปรยกก้อนกระสอบให้จ้ะนะคะเดี๋ยวมีเปิดงานยกก้อนให้แต่ว่างานยกก้อนอ่ะจะเป็นงานรวมหัวกลางหางนะแม่นะแต่วันนี้ช่วงเช้ามาเล่นมาเลงมาเล่นงานหัวให้ก่อนงานหัวแบบเป็นตัวส่งให้ไม่อัดก้อนนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นแม่ไม่ต้องกลัวอะไรหักซิปเสียไข่มุกแตกสร้อยเหล็กหักอะไรอย่างนี้นะคะสภาพดีมากไปรีดยิงป้ายอย่างเดียวเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ อุ้ยน่ารักอะ นี่
อุ้ยสวยสีก็คือโทนหวานโทนหวานโทนมินิม่อล
มาแล้วนะ นี summer สุดๆ
นะคะเออโทนหวานโทนมินิมอลโทนขายดีค่ะพี่ เอ สองศูนย์ มานะเดี๋ยว